เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในช่วงพูดคุยนะจริงๆเนี่ยไอช่วงนี้เนี่ยครับจริงๆวันนี้มันจะไม่มีหรอกเว้ยแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าก่อนคลิปนี้จะลงเนี่ยผมมาไปดูไลฟ์พี่พีเว้ยแล้วก็ตอนนั้นน่ะพี่พีก็ส่งเกมเกมหนึ่งมาในในแชทกลุ่มเว้ยก็คือเอออะไรนะ Chrono Odyssey
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็แบบว่าบูมเห็นเด็กบอกว่ามันจะเปิดเอ่อ close beta ประมาณเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะก็แบบว่าโหน่าเล่นมากเลยอ่ะแล้วพวกกูก็แบบตอนแรกกูแบบเออมันก็เข้าไปดูตัวอย่างก็แบบว่า มันก็น่าเล่นดีแต่ว่าเราอย่าไปตั้งความหวังมันเอาไว้เยอะดีไหมวะอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนนั้นพี่บีก็ขึ้นไลฟ์อยู่เว้ยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าพวกเราอ่ะเผลอไปดูคลิปตัวอย่างนู่นนี่นั่นเยอะเกินไปเว้ยไปดูนู่นนี่นั่นเยอะเกินไปจนแบบว่ามันเริ่มมโนไปไกลผู้ชมจากการที่แบบว่าไม่ไม่อยากจะตั้งหวังก็กลายเป็นว่าพวกกูไฮอย่างเต็มที่เลยเกมมันนะผู้ชมมันถูกสร้างด้วยเอ่อบริษัทที่สร้างเกม Black Desert ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยด้วยความที่แบบว่าพวกเราตามหา เอ็ม เอ็ม โอ ในฝัน ที่มีระบบ guild war มีระบบแบบว่าการฟาร์มแล้วก็ pay to win ได้นิดหน่อยมานานแสนนานแล้วซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นานแล้วผู้ชมและแถมภาพมันนะโคตรสวยเลยเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างขึ้นให้ดูนะนะเออ มันก็เลยทำให้พวกผมเนี่ยแบบโอ้โหตอนแรกก็กะแต่ว่าไม่สนใจมากก็ไปไปมาไอ้ห่าเอ้ยจะเปิดตอนไหนเนี่ยโอ้
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนไลฟ์นั่นน่ะบอกเลยพี่พีแม่งโคตรแบบฟุ้งซ่านนะ
<laughs>
แม่งฟุ้งซ่านไม่หยุดเลยอ่ะกูเลยแบบว่าเอองั้นเราลองมาทำพอดแคสต์คุยตรงนี้ไม่จะได้แบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าสมมติเกมมันเปิดขึ้นมาจริงแล้วมันแป๊กอ่ะแม่งจะได้ฮา
เออเหมือนมันเจ๊ง
ถ้ามันเจ๊งแล้วย้อนกลับมาคลิปนี้อย่างฮาแล้วมึงคิดดูดิแม่งคือคลาสในเกมคุณผู้ชมมันโดนใจมากเลยอ่ะมึงอยากจะเล่นคลาสอะไรวะ
เออกูเป็นพ่อมดอะ
พมดเออ
เออกูเป็นพ่อมดเอง
เบเกตอ่ะ
อะไรก็ตามที่มีดาบใหญ่มันเล่นมาหมดอะ
กูแม่งอยากเล่น Paladin มากเลย Paladin ถือหอกอ่ะผู้ชมแม่งถือหอกถือโล่เฮ้ยแล้วแบบว่าเราจะสามารถไอ้นี่ได้ใช่ไหมได้ พี เค คนใน map
เออน่าจะน่าจะได้ป่ะเออ
นี่กูตั้งความหวังเยอะนะไอ้เหี้ยเจ๊งขึ้นมาแล้วอย่างฮาบอกเลยแต่มันคงไม่เจ๊งหรอกเว้ยไม่งั้น Black Desert ก็คงจะเจ๊งไปนานแล้วถูกไหม
เออกูว่าคนเล่นเป็นล้านอ่ะคนออนเป็นล้านอ่ะ
เออกูอยากจะให้เกมมันดีมากแล้วก็ on หนึ่งถึงสองล้านคนต่อวันเป็นเวลายี่สิบปี โดยผู้เล่นไม่ลดลงเลย
เออแบบให้คนรุ่นหลังแม่งพูดนี่ว่าแบบไม่ได้โตมากับแล็กนาล็อกไม่ได้โตกับมาโยกังอ่ะแบบพวกโกอ่ะไม่ได้โตมากับคาบาวพี่เออ
เฮ้ยแต่พูดเขาพูดเดินยุคนี้แม่ง เอ็ม เอ็ม โอ แม่งน้อยมากเลยนะไม่มีเลยนะที่เด็กยุคนี้โตมาที่ไม่ใช่แบบในมือ
อืม
ใช่
ถืออะ
เออมันมีแต่มือถืออะดิ
พวกกูโตมากับโยกังเนี่ย อาร์ โอ เนี่ยแบบจนปัจจุบันก็ยังเป็นโยกัง อาร์ โอ ก็ยังเล่นกันอยู่แล้วพวกน้องๆล่ะ
โอ้
ไม่คิดจะเติบโตกับ Chrono Odyssey เหรอวะที่เป็นผู้เล่นออนไลน์ถึงสิบล้านคน
เฮ้ยเห็นว่ามันเป็น เอฟ ที ด้วยป่ะ
เอ็น เอฟ ที เหรอ
เออเขาว่านะไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขามั่วเปล่า
แม่งใส่ตลาดกลางเหรอไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่ในกลุ่มนะเห็นแว่วๆเขาบอกว่าสามารถหาแม่ง M ละแสนบาทเลยเหรอ M ละหนึ่งแสนบาทเลยเหรอวะสิบ M ล้าน โอ้ยฟาร์มมาทั้งวันไอ้เหี้ยกูกูได้ฟาร์มทั้งคืนแน่นอนเลยตื่นเต้นนะเนี่ยอย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะบอกเลยแหละถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่เราตั้งกิลไหมเทียเป็นหัวกิลสามคน
เออ
ทั้งกิลมีแค่สามคน
ไม่ดิเพเกตสามคนในเวลาได้เรามีเด็กๆเล่นอยู่เยอะแน่นอนด้วยแม่งกิวกูแบบมีแสนคนของเซิร์ฟ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเออแม่มีแสนคนเลยวะ
แน่นอน ของเซิร์ฟแน่นอนโอ้ยแม่งกูจินตนาการกว้างไกลแล้วนะมึงคิดดูดิว่าเราสร้างกิวขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมแม่งเราก็กระจัดกระจายพวกเด็กๆไปฟาร์มทรัพยากร แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งให้พวกเราเว้ย
เก็บสวยอ่ะเก็บสวย
แล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบว่าแม่งวางแผนกันตี raid boss แม่ง drop ของ raid boss มาขายอ่ะโอ้ย
คิดไปไกลแล้วตอนนี้ระวังพวกเด็ก
มันอาจจะเป็นไปได้นะเว้ย
เออ
ๆลองพวกเด็กๆมันบ้าเกมแล้วแบบของนำเราแบบนำหัวกิวไปเลย
เอามันก็ต้องจ่ายสวยดิอย่างนั้นน่ะกษัตริย์มันไม่รบเก่งเท่ากับพวกนักรบอยู่แล้วเว้ย <laughs>
<laughs>
ไอ้กษัตริย์เขาปกครองไอ้เบเกต นักรบมันมีหน้าที่ไปรบเว้ย ยิ่งขุมกำลังของเรามันเก่งมันก็จะเก่งขึ้นเว้ยแม่งกูเอาจริงนะเว้ยกูจะครองเซิร์ฟนะเว้ยกูพูดตรงๆนะเว้ย
แม่งจากที่มึงพูดมากูไม่เห็นภาพเกมเจ๊งเลยว่ะ
<laughs> เกมมันตระกูล Black Desert อะ life skill สำคัญมากเลยนะเว้ยพวกตกปลาขุดแร่อะไรพวกนี้กูจะไม่ข้ามมันเด็ดขาดเลยอันนี้เล่าให้ฟังอีกรอบด้วยคุยกับพวกนี้ไปแล้วเว้ย
อืม
คือเกม Black Desert อะตอนนั้นนะกูไปเล่นเซิร์ฟ เอ็น เอ กับบิ๊กเกตด้วยและก็แบบว่าด้วยความที่แบบเล่น เอ็ม เอ็ม โอ ไอ้เบเกตอะมันเป็นพวกแบบว่าชอบคุยนู่นคุยนี่ไปเรื่อยนั่งทำ quest รองไปเรื่อยส่วนกูแม่งเป็นพวกมนุษย์ quest หลักเว้ยเฮ้ยกูต้อง
อืม
quest หลักจบแล้วกูแม่งต้องไปตีบอสแต่ว่ากูตอนนั้นน่ะกูไม่รู้ว่า Black Desert มันเป็นเกมเล่นกันยาวๆเล่นกันแบบแม่งเป็นสิบปีเลย เล่นกันยาวๆไอ้เหี้ยกูแบบรัด quest ทุกๆอย่างจนกระทั่งไปถึงจุด end game แล้วไอ้ค่าที่กูเอาไว้ต่อ node อ่ะเขาเรียกว่าค่าอะไรทักอย่างกูมีอยู่สามสิบสี่สิบเว้ยส่วนเบเกตแม่งมีอยู่สามสี่ร้อยเฮีย แล้วแบบเบเกตพี่ไม่สามารถต่อ node ได้พี่ทำอะไรไม่ได้ทักอย่างเลยบอกว่าพี่พี่ไปทำ quest รองเลย ไม่แล้วกูเล่นไปพันชั่วโมงแล้วมันสายไปแล้วเฮียตัวละครกูรอบนี้กูจะไม่พลาดด้วยกูจะทำทุกอย่างเลยแหละแล้วกูจะเลิกเล่น Ragnarok Online ด้วยกูบอกไว้
<laughs>
ทิ้งเกมจานหลักเลย
ถ้าเกมมันดีแล้วกูจะขายของเซิร์ฟ ไอ แอล โอ กูทิ้งหมดเลยแล้วกูจะไม่เล่นละกูจะมาลงกับที่นี่แหละ
ไอ้มันมันไม่ผิดหวังหรอกบูมเชื่อกูดิ
นะมันไม่มีวันหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่มีวันอะไม่มีวันพลาดหรอก
ถ้ามันแป๊กจริงๆอ่ะ ขอให้กูตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกูกำหนดเน้นกูไว้แล้วไอ้เงื่อนไขเน้นกู
ไงเนี่ย
แม่งมันต้องอลังการแน่นอนเงื่อนไขเน้นกูอะแล้วก็มีเกมอื่นอีกไหมวะไม่น่ามีแล้วป่ะเราลองแค่เกมนี้นะ
ไม่น่ามีแล้วอันนี้มันน่าจะฟอร์มใหญ่สุดเท่าที่เห็นแล้ว
เราพูดตรงๆนะว่ายุคนี้อ่ะนะไปกี่ Discord Discord ก็เห็นแต่น้องๆเล่นแต่เกมเดิมๆ Valorant
<laughs> วาโล
โอ้
ทำไมถึงเล่น Valorant กันเยอะมากเลยวะมันเหมือน ซี เอส โก เลยนะการยิงมะ
คล้ายๆกันเหรอมั้ง
มันคล้ายๆซี เอส โก แต่มันมี ability ค่ายเดียวกัน
กู
L เลย
หลอกให้อะไรเหรอ
<laughs> คล้ายๆ L ใช่ค่ายเดียวกับ
ใช่ก็เดี๋ยวก่อน
L
ว้าวยุคนี้มันเป็นกลียุคชัดๆเลยมันเป็นกลียุคแห่งการที่แบบทุกคนเล่นกันแต่เกมยิงเนี่ย
ใช่มีแต่เกมยิงออกใหม่ทั้งนั้นเลย
ทุกคนวัดกัน เออ เอ็ม เอ็ม โอ ยังเป็นเกมยิงเลยผู้ชมเกมแบบมุมมอง เอฟ พี เอส แล้วก็แบบฟาร์มของอ่ะ
ใช่แบบ Deadlock เปล่า
เฮ้ยไปเก็ตโปรโมทก็ให้
เอ้
โรโนดอซี่
ยโปรโม ท นี่แหละไม่เห็นภาพเจ๊งเลยเห็นว่า
เออ
แม่งโครโนโดซี่
แม่งพวกมึงลองไปหาคลิปทุกคลิปเลยเว้ยที่เป็น gameplay หรืออะไรก็ตามแบบกูไม่เห็นภาพเลยกูว่านะเว้ยมันอาจจะมีโอกาสหนึ่งก็คือตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์กูขอได้ไหมแบบว่าเซิร์ฟไม่พังแบบไม่ต้องรอคิวเยอะ
เออแต่มันก็มีโอกาสสูงเลยเพราะว่าเกม ไอ พี ใหญ่ๆมันก็เป็นอย่างนี้กันเกือบหมดอะแต่แบบคือคือซื้อพังได้แต่แต่ไอสิ่งที่พวกกูพูดพวกกูฝันอะขอให้มันเป็นจริงได้ไหม
เออ
แบบไม่หลอกไม่จกตา
แล้วพวกมึงกูจะบอกเลย raid boss เป็นมังกรตัวเบิ่มเว้ยทุกคนลุมตีกับร้อยคนนะเฮียแม่งกูเห็นคลิปมาว้าว นี่แหละไอ้น้องเอ้ยถ้ากูไปเกิดใหม่ในเกมได้กูจะเกิดใหม่ในเกมนี้แหละ ไปเกตลองเปิดไอ้นี่ขึ้นมาได้ไหมเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบว่าเอา gameplay ของแต่ละคลาสออกมาได้ไปเก็บ
แป๊บนึงเดี๋ยวหาดู
ไอ้คลิปนั้นน่ะไอ้คลิปที่เราดูกันนะอ้าวแล้วตอนนี้แหละไอ้พวกคอมแบบไม่แรงอ่ะที่เล่นแต่ Roblox พวกมึงต้อง up แล้วเปล่าพวกมึงต้องเตรียมตัวแล้วตอนนี้
เออนี่มันยุคสมัยใหม่แล้วไอ้เฮีย
เออพวกมึงต้องเตรียมตัวสำหรับเกมนี้แล้วเว้ยสำหรับ Chrono Odyssey นี่ขนาดยังไม่มีงานเข้าสปอนเซอร์เข้าทีนะนี่กูไปแล้วไปไกลแล้วหรือจะได้งานล่วงหน้าเลยวะ <laughs> เทีย เห็นว่าแต่ละตัวผู้ชมมันสามารถแบบว่าใช้อาวุธสามอันวะสามอันอ่ะเออสลับอาวุธได้
ใช่ใช่แต่บาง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 อาชีพก็สองอ่ะ
แม่งมึงดูดิกูอยากเล่น Paladin นี่อาชีพกูอาชีพ Paladin ถือหอกเว้ยแม่งมันจะมีแบบว่าเกมไหนบ้างวะที่ไม่ใช่มอนฮันถือหอกโล่เฮ้ยมึงดู Holy shit เฮ้ยเห็นก็อึดแล้วอะแค่เห็นก็แบบว่าขี้โกงใน พี วี พี แล้วเฮียโอ้โหแม่งได้จริงอย่าฮิวดิเนี่ยมึงดูนี่นี่ตรงนี้แหละผู้ชมมังกรที่แบบต้องลุมทั้งเซิร์ฟ drop ของมูลค่าสองล้านบาท
เฮียสองล้านเลยสองล้านเลย
เฮ้ยเนี่ยจีพีพีซอส
เนี่ยจี
เออที่กู
พี พีนักมวย
เลอร์
เองอะ
แม่งมี blink อ่ะโอ้โหมันต้องเก่งมากใน Guild Wars เลยเข้าไประเบิดกลางวงเหรอ
เออสุดโหดเลย
โอ้โห Ranger
เออพวกถือธนู
ไม่ไหวหรอกยิงกูไม่เข้าแล้วเว้ยกูเป็น Paladin กูจะกันได้ทุกดอกเลยคอยดูนะ
ครับ ผม
ไม่ไหวหรอก Ranger ใครเล่น Ranger แพ้ผมหมดคอยดูนะผมขอประกาศมาตรงนี้เลยเว้ย
<laughs> ประกาศเราเฮียอะไร
และไอ้เกมเนี่ยเขาบอกว่า monster ถูกบังคับด้วย เอ ไอ ด้วยผู้ชมมันจะจับ mechanic เราได้ด้วยเขาโม้ไว้ใน Steam เลยเว้ย
เออรู้ว่าตีเล่นยังไงเหรอ
เออ
เออแบบว่าแบบมึงอย่าปล่อย
เราแก้ทางเราได้รู้ว่าต้อง parry เราด้วย
แบบมึงฮิวเยอะเกินมันจะหันมาแล้วก็แบบว่าแทนที่จะตีเราแล้วกลับไปตีตัวล่ออีกทีนึงประมาณนั้นนะคือมันฉลาดอ่ะมันเหมือนคนเล่น เอ็น พี ซี อ่ะแม่งเปิดพรุ่งนี้เลยได้ไหม พรุ่งนี้เลยเว้ยไปเกมไม่ดูแล้วไปเกมพอแล้วไปเกม แม่งนี่เรานี่เราโม้มาตั้งนานกับเกมนี้คือแม่งโคตรอวยอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันพังแล้วก็แม่งอย่างฮากูว่าเด็กแม่งตัดแต่ช่วงนี้มันลงอย่างเงี้ย
หมดช่วงโปรโมท
เด็กตัดแต่ช่วงนี้มันลงเฮ้ยไหนเกมเอาเยียพี่เกมขยะ
กูไม่เชื่ออะไรเหี้ยแม่งมันไม่แจ้งหรอกไม่มีทาง
ก็เปลี่ยนเรื่องกันไหมเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องเอา Chrono Odyssey นี่ออกไปก่อนดีกว่าเอาเป็นช่วงนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียแบบว่ามันมาแรงมากหลายปีแล้วนะ มึงมีอะไรที่แบบว่ามึงเสพติดมันไหมของ
เสพติดโซเชียลมีเดีย
ของกูนะเว้ยเป็นรีว
เออกูกูก็รีวแบบกับช็อต YouTube
แม่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้สมาธิสั้นแล้วก็บันเทิงมากเลย
เออ
การเลื่อนดูมันนี่มันบันเทิงสุดๆไปเลยคนยุคนี้ไม่ค่อยดูอะไรนานๆเลยขนาดรีวิวที่แบบน่าสนใจถ้ามันนานเกินไปกูจะข้ามนะเว้ย
กูแค่กออ่ะกูไม่ได้ข้ามนะกูแค่กอหาแบบหาหา point กับมันอ่ะเออ
อ่ะก็ก็ไปดู หาจุดฮาใช่ไหม
เออหาจุดหาของมันอ่ะ
แล้วแม่งแบบยุคนี้กระแสในไทยที่ณปัจจุบันตอนเนี้ยแม่งมีจูเจอแต่มีพี่จ๋าทั้งนั้นเลยไม่ไม่ไหวแล้วแล้วก็แบบแม่งเอาเอาไปทำเป็นเสียงสัตว์ร้ายใต้ทะเล
จะแตก
<laughs>
พี่จ๋อ คลาเคนจะแตก แม่งไอคนที่มันเป็นต้นฉบับเสียงมันจะรู้ไหมว่าว่าเสียงมันดังขนาดนี้คนแม่งแบบรู้กันทั้งประเทศเลยแล้วไอเสียงเนี่ยเฮียกูอยากอายอะถ้ามีหน้ามีหน้าติดแต่อยากอายอะ แม่งถ้าเขา
เออถ้าวีน่าแม่งโคตรฮา
ถ้าเขารู้ว่าเป็นใครนะกูบอกเลยนะเว้ยแม่งได้พากเสียงแน่นอนให้กับคนตายแบบว่าแบบตัวละครจะตายในเรื่องอะ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เออให้มาเป็นเสียสัตว์ร้ายดิเสียก็อดซิลล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
เนี่ย King of Monster พวกมึง
รีวนี่แม่งมันเป็นอะไรที่เสพติดมากเลยนะเว้ยแม่งและแต่ละแพลตฟอร์มมันจะมีความสนุกของมันแตกต่างกันนะ
เออเออมันไม่เหมือนกันด้วย
ใน Facebook ก็จะอีกแบบใน YouTube อีกแบบใน ไอ จี นี่แม่งอย่างมันไอ้เหี้ยกูนึกว่าเหยียดเชื้อชาติไอ้เหี้ย
เออ
แม่งกูเปิดไปเจอแต่ท่านผู้นำเยอรมันสมัยสงครามโลกไอ้เหี้ย ออชิไมนั่น
ไอไอจีเนี่ยกูเจอแต่แบบมีคนพิการอะแกล้งคนพิการอะ
<laughs>
เอ้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่กูรำคาญอย่างหนึ่งเลยนะคือคือกูเป็นคนไม่ค่อยถ่ายไอจีหรือเล่นไอจีหรอกมันแบบมันเล่นเพราะมันเหมือนโดนบีบบังคับมากกว่าคือกูกูก็ถ่ายเฟซถ่ายอะไรปกติแหละเว้ย
อืม
ถ่ายรีวเฟซอะแล้วกูกูเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์เว้ยแล้วกูไปกดอ่านคอมเมนต์มันชอบแบบให้กูลิงก์ไปหาไอจีตลอดเลยเออแล้วกูก็พอไปลิงก์ไปหาไอจีกูก็ปัดไอจีต่อแบบเป็น
เออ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 
combo อะไรเงี้ยเออ
ของผมผมปรับแต่ Facebook Reel อย่างเดียว
ของกูอะรีเฟซบุ๊กกูเจอแต่คนไทยเว้ยกับคนแบบ มาเด้อพี่น้องวันนี้จะมากินนู่นกินนั่น <laughs> แม่งกูเจอ
เฮ้ยกูว่าเจอนั่นน่ะ
กูเจอในของกินน่ะ
กูเจอแบบครูแบบเพื่อนเพิ่งเพิ่งเล่นคอมได้เพิ่งตัดต่อคอมได้เงี้ยเอาตัวเองแบบบินทำตัวเองบินได้อะไรเงี้ยแต่แก่ๆแล้วนะ
เออแล้วมันจะมีเรื่องนี้ด้วยเว้ยที่แบบว่าชอบพิมพ์กันลงใน ไอ จี Facebook Story และแชร์กันมาเรื่องของ introvert แล้วก็ extrovert พวกมึงเป็นประเภทไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ผมบอกแชทผมบอกแต่แชทว่าผมเป็นอินเวอร์เป็นอินเวอร์เตอร์เขาสลับไปทั่ว
<laughs> inverter inverter นั่นแอร์เฮียหลังมึงอะ
กูไปนั่งดูพวกลักษณะเด่นของ introvert extrovert อะแต่กูก็มีทั้งสองอย่างกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นอะไรกันแน่
สำหรับกูกูน่าจะเป็น in มากกว่าแต่กูเป็นคนที่คุยกับคนแบบว่าสมมติไปงานอะไอไอเบเกตเห็นแล้วงาน Intel อะที่พวกกูไปกันกูเป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่เดินไปทักใครเว้ย
อืม
กูกูกูเป็นพวกเดินนะเว้ยแต่กูไม่ได้อยากสุงสิงกับใครอ่ะกูอยากใช้เวลาของกูเข้าใจปะเราก็ไม่ได้ให้ใครอยากใครมามายุ่งกับกูด้วยอ่ะ
แต่เจมอะถ้าเป็นประเภทนี้กูว่า extrovert แน่นอนเดินไปทั่วเลยวันนั้นน่ะ influ ในงานนั้นรวมคนทั่วไปด้วยมันมีอยู่ประมาณเกือบเป็นร้อยคนป่ะเบเกต
น่าจะถึงอยู่ร้อยคนผมว่าถึง
เออ แม่งมันเหมือนเหมือนรู้จักทุกคนในงานเลย
เออ
<laughs> What the fuck รู้จักหมดทุกคนเลยกูแม่งแบบรู้จักแค่แบบคนเดิมๆหรือไม่เขาก็แบบเข้ามาทักกูมีคนขอกูไปสัมภาษณ์ด้วยนะเว้ยแล้วกูแบบมึงเข้าใจว่ากูเป็นคนที่แบบไม่เคยให้ใครสัมภาษณ์
อืม
แล้วแบบกูว่ากูสัมภาษณ์ไม่เก่งเว้ยเฮียกูเป็นคนคุยไม่เก่งเว้ยเขามีสองคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงผู้หญิงนี่น่าจะลงคลิปไปแล้วมั้งน่าจะแชร์กันในกลุ่มซีซ่าเออที่กูถ่ายคู่กับเจมแต่ว่าคนแรกอ่ะเอากูไปสัมภาษณ์เลยแล้วก็กูจำไม่ได้ว่าคำถามคืออะไรแต่กูตอบห้วนมากเลยนะเว้ยเออคุณบูมรู้ไหมครับว่าวันนี้จะได้ตีกอล์ฟ
อืม
ไม่รู้ครับไม่มีใครบอกผม <laughs> กูบอก
แม่งขรึมใส่เลยขรึม
กูบอกแบบนี้เลยไอ้เหี้ยกูแม่งกูเป็นคนพูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วคือแบบว่ามันต้องเข้าใจว่ากูติดการ cast เกมมาเว้ยแล้วการ cast เกมพวกกูคือแบบว่าไม่ไม่ต้องตัดอะไรเยอะแยะมันไหลไปเองอะแต่การแต่การที่เขาสัมภาษณ์อะเขาจะสัมภาษณ์มาแล้วก็หยุด
อืม
cut เว้ยแล้วก็สัมภาษณ์ต่อเว้ยแล้วไม่ไหลลื่นอะมันแบบมันดู fake อะพอกูพอกูเห็นแล้วแม่งกูไม่ชินด้วยเข้าใจว่า แล้วแม่งถามอะไรมาแล้วแบบแม่งกูแบบก็ไม่มีเวลาคิดอะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มางาน Intel ก็ก็ รู้สึกดีครับ <laughs> กูตอบกูจะตอบอย่างนี้เลยถ้าใครถามกูอ่ะเฮีย
ไม่รู้จะตอบไปไงไม่รู้จะตอบไปไง
เออกูถ้าถ้ากูโดนกูคงไม่รู้กูทำตัวไม่ถูกเหมือนกันอะ
ไม่รู้จะตอบยังไง
กูกูไม่ใช่มนุษย์ที่แบบว่ามึงจะมาสัมภาษณ์กูแล้วกูจะคุยลื่นปลอเว้ยมันต้องเข้าใจนะเว้ยกูเป็นคนคุยอย่างนั้นไม่ได้เว้ยคือถ้าไม่ใช่คุยกับเพื่อนกันน่ะคนสนิทมากๆเออโอเค
เออ อืม
แบบเอาเนี่ยอาจจะตั้งกล้องแบบนี้นั่งคุยด้วยกันไปเรื่อยๆมาถามไปเรื่อยๆได้แต่ถ้าแบบมาสัมภาษณ์เลยเงี้ยโอ้โหถ้าตอบห้วนไปก็ต้องขอโทษด้วยนะกูว่าคลิปนั้นไม่ได้ลงแน่นอนเขาคงจะเอาออกอะไม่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 เอาลงละไปดูคลิปนี้อะไรวะเนี่ย
ทำไมตอบไม่ลื่นเลย
<laughs>
เหมือนไม่อยากตอบเลย แล้วเขา
ไอ้เหี้ยกูก็อยากตอบด้วยแต่กูไม่รู้จะตอบอะไรเว้ยแล้วก็แบบว่าตอนเราไปงาน ที จี เอส อะแบบเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่อะ ถ่ายรูปกับแฟนคลับอะแล้วอยู่ก็มีคนเดินมาปุ๊บพี่คะขอสามคำให้กับ
อืม
<laughs> ไอ้ไอ้เหี้ยอยู่มาถ่ายกล้องแล้วแบบจะลงริวอะ
เออ เออใช่ใช่กูก็เจอเหมือนกันแบบกำลังแจกลายเซ็นน้องๆกำลังถ่ายรูปอะอยู่ก็เดินมาแล้วก็เอากล้องโผล่มาแล้วก็แบบเอาหน้ามันแนบแล้วก็แบบพูดอะไรกับคนดูหน่อยสิครับกูแบบ
เออ
อะไรอะอะไรทำอะไรอะไรอยู่เหรอ
กู กูกูแบบสวัสดีครับอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ชอบเลยคำถามปลายเปิดอย่างนี้
เออ
<laughs> อารมณ์แบบมีอะไรจะพูดกับในกล้องไหมแบบไม่มีมีแต่แบบ
แบบมันบังคับให้แบบว่าเราแบบคือทำอะไรมันดูไม่ดีออกไปไม่ได้เลย
เออ
กูก็สวัสดีครับอย่างเดียวกูว่าเขาไม่เอากูไปลงแน่นอนกูไม่เคยเห็นคลิปกูลงไปเลยไอ้เหี้ย
พอผมเคยมีเด็กแบบมามาบอกพี่ด่าเพื่อนผมหน่อยอะ <laughs> แล้วเอากล้องมาหาผมอะแล้วผมจะด่ายังไง
ไอ้สัตว์
เออเพื่อนผมไม่สบายอะพี่พูดอะไรกับเขาหน่อยดิพูดอะไรพูดอะไร
<laughs> ได้พูดอะไร
ถ้าพวกเราไปเดินสยามอย่างนี้นะ แล้วก็แบบอยู่ๆมันมีคนเข้ามาหาพวกเราพร้อมกล้องอะแล้วก็แบบว่าคุณคุณรู้สึกยังไง <laughs> อย่างเงี้ยกูว่าต้องมีแน่แล้วเว้ยแม่งสยามมันคือแหล่งการกำเนิดคอนเทนต์ตรงนั้นน่ะกูเห็นบ่อยมากเลยนะเว้ย
<laughs>
อืมเขาอาจจะไม่ตัดมึงไปลงไงถ้าแบบมึงตอบไม่ดีหรือแบบไม่ทันไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาก็คงอยู่แถวนั้นกันทั้งวันน่ะเพื่อจะหาอะไรแบบนั้นน่ะ
ชั ชัวร์
หาสักคนที่มีคอนเทนต์
เออ เออ
กูเป็นคนที่แบบว่ายังไม่กล้าถ่ายคลิปในสาธารณะด้วยซ้ำไอ้เหี้ยแบบอยู่ๆกูมาชูกล้องอย่างเงี้ยท่ามกลางสยามสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับรายการอะไรอย่างเงี้ยกูทำไม่ได้ด้วยกูบอกตรงๆกูไม่ทำไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยกูได้แต่ถ่ายคลิปในที่ปิดกูจำได้ตอนนั้นกูไปออกงานเอ่อรู้สึกว่าโปรโมท Intel หรืออะไรสักอย่างมันมีคลิปใน มันมีคลิปในนี้ดูเลยเว้ยในในในช่องกูอะตอนนั้นไปออฟฟิศพี่ฟิวเว้ย
อืม
แล้วก็แบบว่าเข้าไปแล้วเราต้องเหมือนก็ต้องไปโปรโมทอะไรสักอย่างเล่น pubg ลงอ่ะแล้วก็แบบว่าแม่งแบบมึงคิดดูดิกูอยู่คนเดียวในสตูดิโออ่ะที่มีตากล้องอยู่ล้อมรอบกูอ่ะแล้วก็แบบมีการถ่ายทำทุกอย่างแบบ
อืม
perfect จากสตูดิโอเลยอ่ะแล้วกูก็ไปนั่งเล่น
อืม
pubg อ่ะคนเดียว <laughs> คนเดียวคนเดียวแล้วกูค้างเลย
<laughs>
เฮ้ยอันนี้นี่ กูเห็นแล้วน่าสนใจมากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำพวกแบบ YouTube พวกเนี้ยพวกเราจะไปทำอาชีพอะไร
อืม
โคตรไกลครับ
ก่อนก่อนหน้าเนี้ยตอนเป็นทหารนะกูก็อยากเป็นต่อนะ
ล่ะ
อืมกูอยากเป็นต่ออะแต่แค่แบบว่ากูอยู่กับคนที่แบบมันขี้แกล้งหน่อยกูเลยแบบไม่อยากเป็นแล้วพอแล้วอารมณ์เหมือนได้นายไม่ดีอะแหละกูไม่แบบไม่ค่อยชอบอะ
อืม แล้วหลังจากนั้นนะอยากทำอะไรต่อไม่ใช่ว่า
เป็นตำรวจจราจรแทนได้ไหมวะกูอยากจับเด็กแว้นอะ
ตั้งด่านนะ
เออถ้าแบบแหกด่านควักปืนออกมายิงเลย
ด่านลอยอะ <laughs> ไอ้เหี้ย
แบบมันจำเป็น
ไม่
<laughs> มันจำเป็นมันจำเป็น
ไม่ตรวจเลย
มึงก็ติดคดีด้วยไอ้สัตว์แม่งไม่ใช่
แม่งมันแหกด่านด้วย
เออไอ้เหี้ยแสดงว่ามันต้องมียาเสพติดนับพันกิโลอยู่ข้างใน
เออ
ของกูอ่ะ เอาตรงๆนะ กูอยากเป็นเชฟเว้ยกูทำอาหารด้วยแบบเป็นเชฟเลยอะที่ไม่ใช่พ่อครัวไม่ใช่กุ๊กอะเชฟเหมือนกอร์ดอนแรมซี่อะแต่มันก็ต้องเรียนนะเว้ยต้องเรียนไม่พอเลยแบบแม่งมันมันโหดมากเลยนะการเรียนเป็นเชฟขึ้นมาเป็นเชฟได้อะ
อืม เออ
อืม
เออตอนตอนตอนที่กูเป็นทหารอ่ะมันมันก็มีให้เลือกไปลงอะไรอย่างนั้นเหมือนกันแต่กูก็เลือกนะแต่กูไม่ได้เป็นอยู่ดีเหมือนแม่งเป็นการสุ่มอะกูแว่งได้ไปตกนาวิกเนี่ยทั้งที่แบบอยากอยากไปลองทำอาหารดูคือกูกูกูชอบทำอาหารนะแต่กูไม่ได้ชอบทำให้ผู้อื่นกินนะกูชอบทำกินเองเว้ยเออแบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยอย่างเงี้ยแม่งกู
เหรอ เออ
random ไง อาร์ เอ็น จี ไปตกนอยเลยแบบดับฝันกูเลยเฮีย
<laughs> ปัดสลาย
ทีนี้แม่งไม่ต้องทำอาหารอะไรทั้งนั้นอะ
เออแล้วแบบกูคิดไปไกลมากนะเพราะว่าเขาบอกว่าเอ้ยแม่งถ้าจบตรงนี้แบบจบหลักสูตรตรงนี้ไปแล้วแบบเราปลดไปเขาแม่งให้ใบประกอบอาชีพเรามาด้วยเว้ยเออแม่งดูดีดูมีอนาคตอะแม่งวันต่อมาแม่งตกนอยคือควยห้อยเลยแบบ อ๋อเฮียแล้วแบบไปต่อไปลงนอยเสร็จปุ๊บแม่งอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือนไม่ได้กลับบ้านอีกอะเหมือนแบบอยู่มาสองเดือนเนี่ยแบบโอ้ยอยากกลับบ้านไม่ไหวแล้ว
<laughs> แม่งไหนล่ะทำอาหารให้ผู้ใหญ่กินอะ
<laughs> เออ
<laughs> ของไม่เกตเป็นไรทำอาชีพอะไร
ถ้าตอนเด็กนี่แบบเหมือนเรียนไปเฉยๆเลยผมเรียนแบบไม่มีเป้าหมายมากเลยแต่ตอนเด็กๆอะที่พี่อยากทำมันก็แบบตรงตามสายแล้วมั้งตอนนั้นไปเรียนไอทีก็แบบเอ๊ะเขียนโปรแกรมเขียนเว็บหรอมั้งตอนนู้นพอเข้าไปเรียนจริงๆแล้วแบบไม่ใช่แนว
อ้าวเหมือนกูนี่หว่า
เออคือพอไปพอไปเรียนจริงแล้วมันไม่เหมือนที่คิดเอาไว้อะมันมันก็เลยแบบไม่ไม่ใช่แนว
เหมือนกูเลยไอ้เหี้ยกูว่า
กูแม่งเหมือนเออคล้ายๆกูเหมือนตอนมมหนึ่งมสองอะไรมั้งไปเรียนคอมอ่ะคือตอนเข้าใจไหมว่าตอนประถมอ่ะมันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันลึกซึ้งมากอ่ะแต่พอมหนึ่งมสองอ่ะแล้วอยู่ไปอะไรวะมันหนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองคืออะไรมันมาหมายความว่าไงหมายความว่าไง
อืม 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 เนี่ย
มามึงคิดดูนะกูอ่ะเคยเล่าไปแล้วเว้ยกูเรียนศิลปภาษามาเว้ยสี่ห้าหกศิลปภาษาจีนซึ่งกูก็พูดจีนไม่ได้สักคำยกเว้นคำด่าในดอทแล้วแบบแม่งจบปุ๊บ อ่ะต้องต่อมหาลัยใช่ไหมกูก็ไปเลยคณะไอทีแม่งเข้าไปวันแรกนอกจากจะเจอคนไม่รู้จักแต่พวกมันรู้จักกันหมดแล้วกูเข้าไปมันให้กูทำอะไรเนี่ยแม่งให้กูแต่ทำนาฬิกาขึ้นมาเว้ยให้ทำเขียนโค้ดนาฬิกาปลุกขึ้นมาใครจะทำได้กูลาออกเลย
อืม <laughs>
ไหนล่ะการทำเกม
เออ
ไอทีไม่ใช่การทำเกมไหนล่ะการประกอบคอมพิวเตอร์ แม่งกูกำลังจะโชว์ประสิทธิภาพในการเปลี่ยนการ์ดจอให้ดูเลยยังไม่มี
ประกอบคอมเป็นของง่ายไปเลยพอเข้าไอที
<laughs> เออของกระจอกเลย แม่งเจอให้กูเขียนนาฬิกาปลุกเข้าไปกูจะเป็นลมไหม แล้วกูเจอนะเว้ยเด็กในกลุ่มนะเว้ยในกลุ่มซีซ่าเราอะแม่งเป็นนักวาดโคตรเยอะเลยนะเว้ย
อืม
อืม
แบบพรสวรรค์เลยแบบแม่งวาดสวยมาก <laughs> แล้วกูมาดูแบบการวาดพวกกูสามคนแล้ว แม่งกูจะไม่เก่งพวกนี้เลยเหรอวะ
วาดไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มจากอะไร
ไม่ นี่มันไม่เหมาะกับเรามากกว่าเว้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับเราเว้ยคนอย่างเรามันไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอกถ้ามันไม่เหมาะ
อืม
แล้วเราต้องทำอะไรดีวะแม่งลามตั้งแต่เขียนโค้ดมาศิลปะ เหลืออะไรให้เราบ้างวะ
สุดท้ายก็เหลือแค่เล่นเกม
กูอะไรจะพูดเลยเฮียว่าเล่นเกมไอ้เหี้ยพวกกูมันบ้าเกมมาตั้งแต่เกิดเลยเฮียเพราะฉะนั้นเกมคือพวกกูไอ้น้อง Chrono Odyssey เว้ย
เออพวกกูยาวไกลเลยเฮียจำแคนดับหนึ่งไว้เฮียพวกกูเนี่ยสามคนสาม
วนกลับมาเลย
แม่ง
กษัตริย์
กิวนี่จะเป็นโนนหนึ่งเกมที่มีผู้เล่นสิบปีขออะไรเฮียกูว่าไอ้สัสแม่อย่าอย่าพัง อย่าพังไอ้พี่
มันจะเจ๊งเรามันจะเจ๊ง
พวกผมโมโมอย่างเยอะอย่าพังอย่าพังนะ
กลับไป Ragnarok อีกรอบ
ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่เคยทิ้งกูเว้ย แม่งเกมสุด perfect เว้ยเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้ว ผู้เล่นเป็นล้าน ระบบสุดมัน แถมมีทุกเวอร์ชันให้เลือกด้วยอยากเล่นแบบไหนบอกมาดิ มีหลายภาคเว้ย
เออออกภาคละปีเวอร์ชันละปีเลยเอ้ยแต่คิดอีกแง่นึงมันคือสุดยอด ไอ พี แล้วนะ Ragnarok อ่ะเออถ้า
ถ้าเป็นของบ้านเราน่าจะ
ถ้าสมมติแบบแม่งคนมันเอามาทำ Ragnarok อ่ะแต่เป็นแบบอะไรแบบแบ็กอิเซิร์ตอ่ะแต่มันคือ Ragnarok อ่ะเออ
โน นี่แม่งดังไปห่อเลยเฮียกูเล่นด้วยกูบอกเลยกูไม่ไปเกมอื่นอีกแล้วเว้ยแม่งกูเป็นคนที่เที่ยวน้อยมากเลยด้วยเอาตรงกูยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยเว้ย มีพี่พีไปแล้วจีน
เออไปพี่เจมส์
ไปเกตไปไปเกตไปบ่อย
ครับ ครับผมไปฮ่องกงบ่อย
ส่วนกูไม่เคยไปไหนเลยเป็นไงไอ้เหี้ยกูว่ากูจะตายไปโดยที่ไม่เคยไปต่างประเทศเว้ยไอ้เหี้ยกูรักเมืองไทย
อยู่เมืองไทยนานหลาย
รักจริงเปล่ารักจริงเปล่า
กูรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยนานหลายปี ประเทศแรกที่จะไปกูว่าแม่งมันจะเป็นที่ไหนไปได้นอกจากประเทศอนิเมะวะเออ
ญี่ปุ่น อ๋อเลย
ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
เออ
มันคือคลาสสิกสุดแล้วอะถ้าจะไปก็คือไปญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นอนิเมะ
อยากจะพูดซึมิมะเซนมานานแล้ว
<laughs>
โอ้เขาฟังรู้เรื่องแล้วนี่
เขาสวนกลับมาเป็นประโยคยาวเราก็เออไปเลย
I don't speak Japan
แล้วจะพูดถึงอะไร
โอเคพี่ลิศเบเกตวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ช่วงโปรโมท Chrono Odyssey ของเราก็เป็นไงกันบ้างนะ แม่งมันต้องไม่มีวันเจ๊งหรอกเว้ยกูขอตั้งมั่นและเชื่อใจตรงนี้เลยเว้ยว่าเกมมันจะออกมาดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูตอนเปิดได้เลยพวกน้องๆนะเดี๋ยวพวกพี่ขอไปเล่น Close Beta กันก่อน ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจของประเทศ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับใครอยากจะเล่น Chrono Odyssey ก็เตรียมตัวไว้เลยนะพวกพี่จะสร้าง clan ใหญ่ ไม่ได้ตั้งความหวังนะเว้ยพวกกูทำจริงๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย